สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาอยู่กับเกมไฮโลไทยนะคะ ทุกคนของค่ายKingmidas นะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมีทุนมาที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ทุกคนกับห้องเป็นมิตรนะคะ ห้องนี้ก็จะขั้นต่ำยี่สิบ บาทนะคะวางไม่เกินห้าร้อยนะคะ ทุกคนนะ อ่ะไม้แรกนะคะ ทุกคนไปสูงเลยแล้วกันนะคะห้าหกมาด้วยกันรอบนี้ให้เป็นสูงเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ อ่ะไม้แรกไปสูงเลยค่ะสี่ห้าหกใส่ไปก่อนนะคะทุกคน เอามาลุ้นกันเลยห้า ห้าห้า สี่ทุกคนค่ะได้คูณมาด้วยค่ะ คูณหกนะคะสี่ร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆ ไปกันต่อเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ไปสูงเหมือนเดิมเลย สี่ห้าหกมาก่อนเลยค่ะ อ่ะ ใส่ให้เต็มค่ะ ถ้าเหลือก็ใส่เหรียญไฮโลไว้ด้วยนะคะทุกคน เอามาลุ้นกันเลยค่ะไม้นี้ ก่อนหน้านี้เป็นสูงสามตัดนะคะ รอบนี้ก็ไหลเป็นสามรอบแล้วกัน โอ้โห ตัดไวมาก ไปต่ำค่ะเพื่อนๆแถมออกตัวเบิ้ลด้วยทุกคนเอี่ยวเอี่ยวสี่ ไม้นี้ ไปต่ำเอี่ยวสองสามก่อนเลย ตามสกอร์ไปเลยค่ะ ล่าสุดอะไรมาดีเราก็เน้นไปที่ตัวนั้นเลย สาม โอ้ยเอี่ยวสองสามกินเต็มเรียบร้อยทุกคนติดคูณสองคูณสิบด้วยนะคะ รอบนี้ สามพันเก้าร้อย กันเลยนะคะ โอ้โหเยอะมากทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ไปที่ ต่ำเหมือนเดิมค่ะ ไหลต่ำค่ะ ไม้นี้นะคะ เอาเศษเล่นนะคะ เหลืออยู่ที่ ห้าพัน นะคะทุกคน ติดคูณสามตัวเลย เฮ้ย เอี่ยว
หก
เบิ้ลเอี่ยวทุกคน โอ้โหเสียไปหนึ่งร้อยนะคะ เหลือเศษร้อยหกสิบ ไม้นี้ไปต่ำเหมือนเดิมค่ะ เอาเศษเล่นแล้วกันนะคะ ทุกคนร้อยหกสิบบาทนะคะ วางไปค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคนเลยที่ห้าพันถ้วน โอ้โห สิบเอ็ดไฮโลนะคะทุกคนลบไปสี่สิบบาทเหลือร้อยยี่สิบ เหลือเศษร้อยยี่สิบรอบนี้ไปสูงเลยแล้วกันนะคะ ยังไง โอ้โห เอี่ยวสอง
สอง
อื้อหือ อ่ะพอก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนจบที่ ห้าพัน นะคะ จากทุน หนึ่งพันหกร้อย ใครสนใจนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ